เปิดตัวแล้วกับโดรนตัว Flagship จาก DJI DJI Mavic สี่ Pro มาพร้อมกับกล้อง สาม ตัวกับ สาม เหตุผลที่ทำให้คุณต้องซื้อ หนึ่ง. อัปเกรดกล้องครั้งใหญ่ ยกระดับการถ่ายภาพด้วยกล้อง HASSELBLAD สาม ตัว ครอบคลุมระยะการถ่ายภาพที่หลากหลาย ยี่สิบแปดมิลลิเมตร เจ็ดสิบมิลลิเมตร หนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตร และบันทึกภาพความละเอียดสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุด หก เค หกสิบ frame rate Dynamic Range สูงสุด สิบหก stop รองรับการถ่าย D-Log สอง ระบบ gimbal ใหม่กับ Infinity Gimbal หมุนอิสระรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา สร้างสรรค์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด เปิดมุมมองใหม่ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สาม มี LiDAR ช่วยตรวจสอบสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง แม้ในที่แสงน้อยมากระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลักซ์ควบคุมง่ายใช้งานง่ายด้วยระบบ Active Track สามร้อยหกสิบ องศา สามารถ tracking รถได้ไกลถึง สองร้อย เมตร ตอบโจทย์การใช้งานตั้งแต่ Entr level ไปจนถึงระดับ Pro มีให้เลือก สาม รุ่นย่อย DJI Mavic สี่ Pro ราคา เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท DJI Mavic สี่ Pro Fly More Combo ราคา เก้าหมื่นห้าร้อย บาท และ DJI Mavic สี่ Pro Creator Combo ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเจ้าของ DJI Mavic สี่ Pro ได้แล้ววันนี้ที่ BaNANA ทุกสาขาหรือเว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น